วันนี้รายการพี่หมีตะกุยกล่อง เกี่ยวอะไรกับความเป็นช่างกันนะ ก็เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดังได้หันมาผลิตอุปกรณ์ gaming gear จะเป็นแบรนด์อะไร แล้วจะผลิตอุปกรณ์อะไรออกมาบ้างนั้น ไปชมกันดีกว่าครับ อย่าลืมกดถูกใจเพจเล่นเกมห้องเราไหม และเข้าไปกดติดตามและกดกระดิ่งใน YouTube ช่องเล่นเกมห้องเราไหม เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมด้วยนะครับ
สนับสนุนโดยร้านอาหาร Why Here Bar and Bistro Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา สตูดิโอถ่ายโฆษณา ภาพยนตร์ และจัดอีเวนต์ Level ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผู้ชาย ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก GOFX ครับสำหรับนักลงทุน และ Lantern Lab Production
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่หมีตะกุยกล่องครับ และวันนี้ครับเห็นพี่หมีแต่งตัวเป็นช่างอย่างนี้ พี่หมีจะไม่ได้มาซ่อม แต่มารีวิวกับอุปกรณ์ที่เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ และวันนี้เรามาดูกันครับว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยจะทำอะไรออกมาใหม่ ๆ ไปดูกันครับ ทีมงานครับผมขอกล่องหน่อยโอ้โห กับอุปกรณ์กล่องนี้ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักที่ไม่ค่อยหนักมากครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้โห Philips เขามาทำอุปกรณ์ gaming แล้วเหรอ ก็โอเคครับ มันจะมีทั้งเมาส์นะฮะ และก็เจ้าคีย์บอร์ดด้วย เรามาเริ่มจากเจ้าตัวคีย์บอร์ดกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า G605 Brighten Up Your Gaming เราไปดูที่ตัวข้างในกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากเจ้าคีย์บอร์ด G605 ตัวนี้เลยฮะ ที่ออกแบบมาเป็นแบบ Mechanical มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆที่ให้มาด้วยนะครับ มีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ สามารถ scroll wheel ลดเสียงเพิ่มเสียงได้ แล้วก็เรามาดูที่สวิตช์ตัวนี้กันเลยดีกว่านะฮะ เสียงกิ้งๆอย่างนี้ฮะ ก็คือเป็น blue switch นะครับ ค่อนข้างที่จะเด้งสู้มือเหมือนกันนะ เราไปดูที่อุปกรณ์ในกล่องกันว่าให้อะไรมากันต่อนะฮะ นี่เลยครับผมกับเจ้าตัวที่คีบ keycap นะฮะเขาให้ที่รองข้อมือมาด้วยครับ เขาบอกว่าเป็นแบบแม่เหล็กด้วยนะฮะ ก็เพียงแค่คุณเอามา โบ๊ะตรงนี้เห็นปะล็อกเข้าแล้วครับผม โอเคครับ เรามาดูที่เจ้าสวิตช์ตัวนี้ดีกว่าครับ เป็นสวิตช์อะไรนะครับ มาโดยที่เราจะคีบอย่างนี้ นี่ฮะ เพียงแค่เอาที่คีบ keycap ลงไปให้ตรงล็อกแล้วดึงขึ้นมา บอกได้เลยว่าดึง keycap ขึ้นมาง่ายมากครับผม สวิตช์ที่เขาให้มาเป็น blue switch นะครับ แต่ว่าเป็น mechanical switch นะครับ ยังไม่ใช่เป็น optical switch นะฮะ ชิ้นถัดมานะครับ เราไปดูที่เมาส์กันเลยดีกว่าครับสำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับ มีชื่อรุ่นว่า G403 นะครับผม เราไปดูรูปลักษณ์กันก่อนนะครับ รูปทรงออกมาก็ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ ผิวสัมผัสอุปกรณ์ texture ที่ทำมาก็จะเป็นประมาณเป็นพลาสติกธรรมดาเนี่ยแหละฮะ และก็จะมีปุ่มข้างๆของเมาส์มาให้ด้วยฮะ ก็บอกได้เลยว่าปุ่มนี้สำหรับชาวเกมเมอร์นี่คือเหมาะกันมากครับผม และข้างใต้นี่ฮะมีปุ่มเปิดปิดของแสง RGB ของเมาส์ตัวนี้ด้วยครับ และที่สำคัญฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เขาให้มาฮะเป็นเจ้าปุ่มนี้เลยครับ เขาบอกว่าเป็นปุ่ม Return to Main Screen ก็คือออกมาหน้าจอหลักครับผม โอเคครับสำหรับเจ้าคีย์บอร์ด G605 และเมาส์ 403 เนี่ยฮะ เราไปดูรีวิวข้างต้นกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกันครับ โอเคครับ เรามาทดลองกับตัวเกมตัวนี้เลยฮะ ก็คือเป็นเกม Valorant นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไฟ ตอนเราเริ่มเสียบกับเจ้าคีย์บอร์ดนะ ดูว่ามันสามารถวิ่งแค่ไหน ไฟค่อนข้างที่จะสวยงามเลยครับผม แต่ว่าเสียดายว่าตัวนี้ฮะเห็นเป็นเหมือน RGB นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ RGB นะฮะ แต่เป็นไฟ Ambiglow นะฮะของค่าย Philips นะครับผมที่เขาทำมาคล้ายๆกับไฟ RGB ครับ แต่ว่ามันไม่ได้วิ่งเป็นแบบไหลเป็นเฉดสีนะฮะ แต่ว่า keycap เดียวอ่ะมันมีแค่สีเดียวนะครับผม โอเคครับนี่นะฮะเพียงแค่คุณกดปุ่มนี้ครับ เราก็สามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้แล้ว ก็บอกได้เลยว่าโหมดไฟค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับผม ก่อนที่เราจะไปนะครับ เรามาโชว์ไฟของตัวนี้ก่อนดีกว่า ไฟ RGB ฮะ แต่ว่าเจ้าเมาส์ตัวนี้นะฮะ มีไฟ RGB ให้ฮะ โอเคครับ เราไปทดลองกับเกม Valorant กันเลยดีกว่า โหมดที่ผมจะมาเล่นเราเป็นโหมดสั้นๆ แล้วกันนะฮะ กับโหมด Spike Rush นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะเป็นฝ่ายรับก่อนนะครับ เราจะเป็นฝ่ายรับก่อน ผมก็มาดักตรงนี้ไว้ ปล่อยน้องออกไปก่อน อุ้ยอุ้ยน้องออกไประเบิดตามไปดิ แล้วก็ระเบิดออกไปอู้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 ถอยก่อนดีกว่า โอ้โห โดนยิงฮะ ไม่ได้อยู่ที่เมาส์ครับ น่าจะอยู่ที่ฝีมือของผม โอเคครับ ก็จบลงไปกับการ test รีวิวกับเจ้าเกม Valorant นะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ G605 ครับ ผมว่าเป็นคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากเลยฮะ ในราคาเท่านี้แล้วคุณได้ Mechanical Keyboard มาเลยนะครับผม ส่วนตัวเมาส์นะฮะ ผมคิดว่ามันก็โอเคครับในราคาประมาณนี้ได้ไฟ RGB ด้วย แต่ว่าเซ็นเซอร์มันก็คือเป็นเซ็นเซอร์ระดับปกติครับ ไม่ได้แบบว่าไวไม่ได้ตอบสนองดีขนาดนั้นนะฮะ ทั้งเมาส์และคีย์บอร์ดเนี่ยฮะ warranty ถึง 2 ปีเลยครับผม ในราคาพันกว่าบาท warranty 2 ปี แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับผม ส่วนข้อเสียของมันนะฮะสำหรับเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ผมแอบติงตรงว่าหลอดไฟที่ให้มานะครับ คือแบรนด์ของคุณนะฮะมีจุดเด่นเรื่องหลอดไฟ แต่ไม่ได้ให้หลอดไฟ RGB แบบเต็มมานะครับผม แต่เรื่องวัสดุการทำในราคาประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ แล้วก็คะแนนที่ผมจะให้ไปนะครับ ก็ถึง 9 คะแนนเลยนะครับผมเพราะในราคาประมาณนี้ไม่มีที่ไหนมาสู้ได้นะครับ สุดท้ายนี้นะฮะ ใครที่อยากได้คีย์บอร์ดและเมาส์ตัวนี้ครับอย่าเพิ่งซื้อครับ อย่าเพิ่งซื้อเลยผมบอกเลย เพราะว่าเพจของเรามีแจกนะครับกติกาง่ายๆนะฮะสำหรับการลุ้นเมาส์และคีย์บอร์ดเจ้าตัวนี้นะฮะเพียงแค่คุณกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์คลิปนี้นะครับเปิดเป็นสาธารณะและก็ใส่แฮชแท็กว่าเล่นเกมห้องเราไหมด้วยนะครับทางทีมงานของเรานะฮะจะสุ่มผู้โชคดีหลังจากที่คลิปนี้ on air ไป 1 อาทิตย์นะครับใครอยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่หมีด้วยนะครับพี่หมีขอตัวไปเล่นกับคีย์บอร์ดและเมาส์นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับน้องๆไปมาดิ